เจริญพรผู้เข้าร่วมโครงการนั่งสมาธิวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวันทุกท่าน หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ถ้ารักตัวเองอยากให้ตัวเรามีความสุข ต้องรักษาใจให้ใสๆ สิ่งที่สำคัญคือต้องฝึกสมาธิบ่อยๆ ฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ในตัวให้ได้ตลอดเวลา โอวาทนี้บอกในตัวอยู่แล้วว่าให้มีความขยันหมั่นเพียรในการนั่งสมาธินะ เพราะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ใช้งบประมาณน้อยที่สุด เพียงแต่ต้องทำให้ถูกวิธี ถ้าถูกวิธีจะมีความสุข ถูกวิธีก็มีสี่สอคือ สติ สบาย สม่ำเสมอสังเกต ซึ่งในสี่สอนี้ สอที่สำคัญที่สุดคือสม่ำเสมอ ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นให้มีความขยันหมั่นเพียรในการนั่งสมาธิกันให้ได้ทุกวันนะ อย่างน้อยก็วันละหนึ่งชั่วโมง และในขณะนี้ หลวงพี่มีโครงการนั่งสมาธิทุกวันเฟสสี่ หากสนใจจะเข้าร่วมโครงการ ก็สามารถสมัครกับผู้ประสานงานของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จที่เราคุ้นเคยได้จ้ะ เจริญพร
เมื่อใจใสใจสบาย ทำอะไรก็สำเร็จ นั่งสมาธิทุกวัน